สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ช่องของเรามีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า สังหารอย่างบ้าคลั่ง หลังจากที่ราชโองการรัชทายาทถูกประกาศออกไปหมิงถังก็เกิดความสั่นสะเทือนขึ้นมาเช่นกัน ยอดฝีมือจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาในเมืองเซิ่งหมิงรวมตัวกันอยู่บนภูเขาที่มีหมอกปกคลุมทางทิศตะวันตกของเมือง คงเฉิงประมุขแห่งหมิงถังยืนอยู่บนยอดเขาดวงตาทั้งสองข้างของเขาเป็นสีเขียวมรกต เขาจ้องมองไปยังควันเพลิงในการต่อสู้ที่อยู่ไกลออกไปกล่าว พวกเขากล้าบุกวังหลิงซิวเทียนจริงๆหรือไม่รู้ว่าราชสำนักมีพลังที่แข็งแกร่งมากขนาดไหนในเมืองเซิ่งหมิงน่ะ คงหงปี้สวมเกราะหยกเซียนสีแดงยืนอยู่ด้านหลังประมุขแห่งหมิงถังเขากล่าวเสียงเย็น ไม่เจียมตัวเลยจริงๆนี่เขาคิดที่จะทำให้ฝ่ายต่างๆและขุนนางเก่าๆแห่งประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงตายไปทั้งหมดเลยหรือยังไง คงหงปี้ค่อนข้างกลุ้มใจ ก่อนหน้านี้ที่เมืองเซิ่งหมิงแห่งนี้เขาเคยปล่อยข่าวลือออกไปเพื่อให้เกิดกระแสขึ้น เพื่อที่จะใช้มือของราชสำนักจัดการจางลั่วเฉินไปซะแต่คิดไม่ถึงเลยสิ่งที่เขาคาดคิดขึ้นจางลั่วเฉินกลับกลายเป็นทายาทแห่งเซิ่งหมิงขึ้นมาจริงๆเสียอย่างนั้น การปรากฏขึ้นของราชโองการรัชทายาททำให้หมิงถังต้องอยู่ในสถานะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และทายาทแห่งเซิ่งหมิงสืบเชื้อสายมาโดยตรงหากไม่ตอบรับราชโองการฝ่ายเก่าแห่งเซิ่งหมิงจำนวนหนึ่งที่อยู่ใต้บัญชาของหมิงถังจะต้องมีความเห็นมากมายออกมาอย่างแน่นอน แต่หากว่าตอบรับราชโองการแล้วจะไม่เป็นการเข้าไปยอมก้มหัวให้จางลั่วเฉินหรอกหรือ หากต้องยอมก้มหัวให้จางลั่วเฉินจริงๆ คงหงปี้คงจะกักเลือดตายแน่ๆผู้อาวุโสเซียนแห่งหมิงถังคนหนึ่งกล่าว จางลั่วเฉินเป็นคนหนุ่มเลือดร้อนไม่รู้จักหนักเบาหมิงหงหวังใช้ชีวิตมาเกือบพันปีแล้วยังก่อความวุ่นวายร่วมกับเขาด้วย หรือพวกเขาไม่รู้ว่าค่ายกลในเมืองเซิ่งหมิงมีอานุภาพแข็งแกร่งมากขนาดไหน หรือพวกเขาไม่รู้ว่าพลังของราชาสวรรค์หลิงเซียวน่ากลัวมากขนาดไหนน่ะ ในตำหนักราชาสวรรค์เซียวเซิ่ง ว่านฮวาอี้ยืนอยู่บนกำแพงจ้องมองไปทางคลื่นพลังที่พวยพุ่งออกมาจากการต่อสู้ที่อยู่ไกลออกไป แววตาของนางสับสนเป็นอย่างมากและกล่าวตัวเองว่า ในที่สุดจางลั่วเฉินก็ลงมือแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะต้องมีคนตายไปอีกมากแค่ไหน น้าหญิงว่าเราต้องส่งกองกำลังเข้าไปช่วยหวังหลิงเสียวเทียนไหม ชายชราผมขาวคนหนึ่งถาม ว่านฮวาอี้ส่ายหัวและกล่าวว่า เบื้องหลังของวังหลิงเซียวเทียนสามารถจัดการกับศัตรูได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครพวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือของพวกเราหรอกท่านพ่อไม่ได้อยู่ในวังข้าก็เบาใจไปได้เยอะ เปิดค่ายกลป้องกันตำหนักทันทีป้องกันไม่ให้กองกำลังเซี่ยงหมิงบุกโจมตีเข้ามาที่ตำหนักราชาสวรรค์เสี่ยวเซิ่ง เมืองเซิ่งหมิงคือเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่าล้านปีไม่รู้ว่ามีประเทศเก่าแก่มากแค่ไหนที่มาสร้างเมืองขึ้นที่นี่ และอาณาเขตของเมืองนี้กว้างขวางเป็นอย่างมาก ตำแหน่งทั้งแปดสิบเอ็ดของเมืองโบราณมีหอคอยค่ายกลสูง หนึ่งพัน เมตรตั้งตระหง่านอยู่ในทุกๆที่ มีเสียงดังขึ้นบนท้องฟ้าเหนือหอคอยค่ายกลแต่ละแห่ง ราชาสวรรค์มีคำสั่งให้เปิดค่ายกลป้องกันเมืองขึ้นมาทันที และสังหารกบฏเซิ่งหมิงที่อยู่ในเมืองทั้งหมด ในขณะนั้นเองราชสำนักและนักสร้างค่ายกลที่เฝ้ารักษาหอคอยค่ายกลอยู่ก็โคจรปราณเซียนและพลังสมาธิ และใช้พลังทั้งหมดส่งออกไปเพื่อกระตุ้นค่ายกลป้องกันใหญ่ทันที ตุ้ม หอคอยค่ายกลทั้งแปดสิบเอ็ดแห่งส่องแสงสว่างจ้ามาพร้อมกันและมีคลื่นพลังที่น่ากลัวมากแผ่กระจายออกมา เมืองที่มีอาณาเขตหลายหมื่นลี้สั่นสะเทือนขึ้นมาทันที หากยืนอยู่ในเมือง สามารถมองเห็นจุดแสงแปดสิบเอ็ดจุดเรียงอยู่ในระนาบเดียวกันได้เลย เหมือนกับว่าดวงดาวแปดสิบเอ็ดดวงกำลังส่องแสงแสบตา ในตอนนี้แม้แต่เซียนยังรู้สึกตกใจจนตัวสั่นและเกิดความกลัวขึ้นเล็กน้อย ค่ายกลป้องกันเมืองถูกเปิดออกแล้วสามารถสังหารกบฏได้ทั้งหมดพวกคนชั่วเซิงหมิงทั้งหลายจะต้องกลายเป็นโจร มีเสียงดังออกมาจากวังหลิงเซียวเทียน และมีเสียงการต่อสู้ดังขึ้นมาอีกขวัญกำลังใจของกองกำลังและสำนักเพิ่มขึ้นมาพริบตาเดียวและมีการโจมตีโต้กลับมาทำให้จอมยุทธแห่งประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก การบุกโจมตีวังหลิงเซียวเทียนจะต้องเกิดการนองเลือดและการตายขึ้นอย่างแน่นอนและเป็นเรื่องที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ พลังที่แผ่กระจายออกมาจากหอคอยค่ายกลแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ค่ายกลป้องกันเมืองกลับไม่สามารถเปิดออกมาได้ อักขระค่ายกลทั้งหมดถูกทำลายไปแล้วไม่สามารถแสดงอานุภาพที่ควรจะมีออกมาได้ ในขณะเดียวกันขุนนางเก่าแห่งเซิ่งหมิงที่แฝงกายอยู่ในสำนักก็เปิดการโจมตีออกอย่างน้อยก็มีหอคอยค่ายกลครึ่งหนึ่งที่เกิดการต่อสู้อยู่ภายใน มุ่งหน้าต่อไปสังหารให้ถนนกลายเป็นทะเลเลือดบุกทำลายประตูวังหลิงเซียวเทียนหมิงหงหวังดึงมีดสีทองออกมาค่ายกลป้องกันเมืองพังทลายลงไปแล้วไม่ต้องไปสนใจมันมุ่งหน้าต่อไป สังหารให้ถนนกลายเป็นทะเลเลือดบุกทำลายประตูวังหลิงเซียวเทียนหมิงหงหวังดึงมีดเซียนสีทองออกมาปราณเซียนมากมายมหาศาลในร่างกายของเขาพุ่งเข้าไปในมีดราวกับแม่น้ำใหญ่ที่มีน้ำหลากจากนั้นเขาก็ฟันมีดออกไป เสียงมังกรคำรามที่ดังสนั่นหวั่นไหว จากนั้นร่างเงามังกรทั้งสิบร่างปรากฏขึ้นมาทุกๆร่างมีขนาดตัวยาวมากกว่าสิบลี้พุ่งตามแสงมีดของมีดเซียนสีทองที่ถูกฟันออกไป นั่นคือร่างเงามังกรเทพทั้งสิบร่าง ตูม แผ่นดินที่อยู่ด้านนอกประตูถูกพลังของมีดฟันจะแยกออกจากกัน กายกลที่ซ้อนทับกันอยู่ใต้ดินถูกทำลายไปทั้งหมด ประตูสุริยันจันทราที่ตั้งตระหง่านก็โดนโจมตีจนเกิดรอยร้าวขึ้นมามากมายเช่นกัน ต้องรู้ว่าวังหลิงเซียวเทียนเคยเป็นวังหลวงของประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงมาก่อน ค่ายกลโบราณที่ป้องกันวังเอาไว้ก็เป็นค่ายกลที่มีมาตั้งแต่ยุคอารยธรรมโบราณตอนต้น แม้ว่าจะมีการป้องกันของค่ายกลโบราณป้องกันวังเอาไว้ แต่ประตูสุริยันจันทรากลับยังถูกโจมตีจนร้าว เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว พลังมีดของหมิงหงหวังจะน่ากลัวมากขนาดไหน มีดสิบมังกร มีดป้องกันตัวของจักรพรรดิหมิงในตำนาน จักรพรรดิหมิงมีอาวุธทั้งหมดสี่ชิ้น แบ่งออกเป็นร่มแปดมังกร ราชรถเก้ามังกร มีดสิบมังกร และเกราะจักรพรรดิหมิงร้อยมังกร ได้ยินมาว่าร่มแปดมังกร ราชรถเก้ามังกร และมีดสิบมังกร เป็นอาวุธเซียนหมื่นอัคระที่ร้ายกาจเป็นอย่างมาก อาวุธแต่ละชิ้นมีอักษรอยู่ แปดหมื่น เก้าหมื่น และ หนึ่งแสน ตัวตามลำดับ เกราะจักรพรรดิหมิงร้อยมังกรถือเป็นอาวุธเซียนระดับสูงสุดชิ้นหนึ่ง มันมีเรื่องเล่ามาแต่โบราณแล้วว่ามีอานุภาพและขีดจำกัด เรียกได้ว่าเป็นของล้ำค่าอันดับหนึ่งของราชวงศ์ทั้งหลายเลยทีเดียว เมื่อแปดร้อยปีก่อน หมิงหงหวังคือผู้ที่มีจิตปัญญาสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวท่ามกลางเหล่าพี่น้องทั้งหลายของจักรพรรดิหมิง โดยเหตุนี้จักรพรรดิหมิงจึงมอบมีดสีมังกรให้แก่เขา มีดสีมังกรไม่ได้เป็นสิ่งที่อาวุธเซียนมือในขนาดทั่วไปจะสามารถเทียบเคียงได้ หมิงหงหวังใช้พลังทั้งหมดฟันออกไป ทำให้ทุกที่ที่เขาโจมตีออกไปราบเป็นหน้ากลอง เขาฟันออกไปมากกว่าสิบครั้งต่อเนื่องกัน ทำให้ค่ายกลโบราณป้องกันวังสั่นไหวอย่างรุนแรง กำแพงที่อยู่ใกล้กับประตูสุริยจันทราก็มีรอยร้าวเกิดขึ้นมากมาย ขอเพียงสามารถทำลายค่ายกลโบราณป้องกันวังได้ ก็จะสามารถโจมตีวังหลิงซีเทียนได้แล้ว หอมังกรคุ้มภัยที่ไหน ยังไม่ลงมืออีกเหรอ จางลั่วเฉินตะโกน โครม แสงสีขาวสว่างจ้ามากมาย พุ่งออกมาจากความมืดมิด ร่างเงาคนที่อยู่ภายในแสงสีขาวสวมชุดขาวและสวมหน้ากากไว้ทั้งหมด ดัชนีเทียนสวรรค์ มือทั้งสองข้างของเราประมุขมีรอยประทับนิ้วมือปรากฏขึ้นมา จากนั้นเขาก็ชี้นิ้วไปทางด้านหน้า โจมตีเพลงยุทธขั้นเซียนออกไป เพลงยุทธขั้นเซียนก็แบ่งออกเป็นเพลงยุทธขั้นเซียนระดับต่ำ ระดับกลางและระดับสูง ดัชนีเทียนสวรรค์เป็นเพลงยุทธที่ก้าวเข้าไปเป็นเพลงยุทธขั้นเซียนระดับสูงแล้ว อานุภาพที่แสดงออกมาจึงไม่ใช่สิ่งที่เพลงยุทธขั้นเซียนระดับต่ำที่เซียนทั้งหลายฝึกฝนจะสามารถเทียบเคียงได้ พลังสายเซียนของดัชนีเทียนสวรรค์โจมตีไปโดนค่ายกลโบราณป้องกันวัง เหมือนกับมีแสงสว่างมากมายหลายล้านสายพุ่งลงไปด้านล่าง ราวกับเป็นการโจมตีของเทพ ภาพที่เห็นน่ากลัวเป็นอย่างมาก มันปกคลุมไปทั่ววังหลิงเซียวเทียน ทำให้กองกำลังและสำนักจำนวนนับไม่ถ้วนล้มลงไปนอนอยู่ที่พื้นเลยทีเดียว ค่ายกลโบราณป้องกันวังถูกพลังสายเซียนเหล่านั้นโจมตี ทำให้มันถูกเผาจนกลายเป็นสีแดงไปหมด พลังส่วนหนึ่งของราชินีเทียนสวรรค์พุ่งผ่านค่ายกลป้องกันทะลุเข้าไปด้านในวังหลิงซิวเทียนทำให้ตำหนักที่งดงามมากมายหลายหลังพังทลายลง ภูเขาหลายลูกถล่มลงมาเหมือนกับว่ามีพลังทำลายล้างพุ่งเข้าไปด้านใน พระเจ้านี่มันพลังอะไรกันเนี่ยใครกันถึงได้น่ากลัวมากขนาดนี้ เพลงยุทธขั้นเซียนระดับสูงจะต้องเป็นเพลงยุทธขั้นเซียนระดับสูงอย่างแน่นอนหรือว่าท่ามกลางเหล่ากบฏเซิ่งหมิงจะมีบุคคลระดับสูงอย่างราชาเซียนรวมอยู่ด้วย อย่างน้อยก็ต้องใช้พลังของราชาเซียนจึงจะมีปานเซียนที่เข้มข้นมากพอที่จะแสดงเพลงยุทธขั้นเซียนระดับสูงออกมาได้ คนที่สามารถฝึกฝนจะเป็นราชาเซียนได้มีใครบ้างที่จะไม่มีพลังที่ทำให้โลกสั่นสะเทือนได้บุคคลเช่นนี้ปรากฏตัวออกมาใครจะไม่ตกใจบ้างล่ะ เหล่าลูกหลานระดับสูงที่อยู่ในวังหลิงเซียวเทียนไม่ได้อวดดีเหมือนกับแต่ก่อนอีกต่อไปแล้ว เป็นเพราะพวกเขาถูกพลังของราชินีเทียนสวรรค์ทำให้ตกใจจนวิญญาณแทบจะหลุดจากร่างเลยทีเดียว ในขณะที่รองประมุขโจมตีราชินีเทียนสวรรค์ออกไป หลังจากนั้นสมาชิกของหอมังกรคุ้มภัยก็เอาอาวุธเซียนของตัวเองออกมาและโจมตีไปทางวังหลิงเซียวเทียน อาวุธเซียนมากกว่าสามสิบชิ้นชิ้นที่อ่อนแอที่สุดก็คืออาวุธเซียนพันอักขระที่มีอักษรอยู่ หกพัน ตัว นอกจากนี้ก็มีอาวุธเซียนหมื่นอักขระอยู่ถึงสามชิ้นด้วยกัน อาวุธเซียนที่ร้ายกาจเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนก็สามารถแสดงพลังทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ออกมาได้ทั้งนั้น มันสามารถทำลายเมืองทั้งเมืองหรือแม้แต่ภูเขาทั้งลูกลงได้เลยทีเดียว อาวุธเซียนหลายสิบชิ้นถูกโจมตีออกไปพร้อมกัน พลังพันอักขระพินาศทำลายและพลังหมื่นอักขระพินาศทำลายรวมกันเป็นหนึ่งเดียวทำให้มุมหนึ่งของค่ายกลโบราณป้องกันวังถูกทำลายไป ประตูสุริยันจันทราเป็นหนึ่งในแปดประตูของวังหลิงเซียวเทียน ประตูที่สูงหลายสิบจั้งกลายเป็นโลหะที่หลอมละลายไปพริบตา การต่อสู้ครั้งนั้นเมื่อแปดร้อยปีก่อนค่ายกลป้องกันวังถูกทำลายไปแล้วแม้ว่าราชสำนักจะมีการซ่อมแซมแล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะมีอานุภาพเทียบเท่ากับเมื่อก่อนหน้านี้ได้อีก และเป็นเพราะเหตุนี้ด้วยการโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของหอมังกรคุ้มภัยจึงใช้เวลาสั้นๆก็ทำลายมุมหนึ่งของค่ายกลโบราณป้องกันวังได้แล้ว หอมังกรคุ้มภัยมีอยู่จริงด้วย ดีมากจริงๆสายตาของหมิงหงหวังมีแสงเพลิงที่ร้อนแรงพวยพุ่งออกมาจิตใจแห่งการต่อสู้บนร่างกายของเขาเดือดพล่านขึ้นมาเขายกมีดสิบมังกรขึ้นและพุ่งนำหน้าเข้าไปทางประตูสุริยันจันทรา ในขณะเดียวกันรองประมุขก็ส่งพลังสมาธิเข้าไปในหูของจางลั่วเฉินว่า ข้าจะไปจัดการราชาสวรรค์หลิงเซียว จากนั้นรองประมุขก็กลายเป็นลำแสงพุ่งเข้าไปในประตูสุริยันจันทราทันที หลังจากนั้นครู่หนึ่งลึกเข้าไปในวังหลิงเซียวเทียนก็เกิดการต่อสู้ที่รุนแรงระดับราชาเซียนขึ้นมา เพลงยุทธขั้นเซียนมากมายเปล่งแสงสว่างจ้าทำให้ท้องฟ้าในมืดมิดถูกฉาบไปด้วยลำแสงสีขาว ประตูสุริยันจันทราบุกเข้าไปพร้อมกันเพื่อแก้แค้นให้แก่ครอบครัวและสหายที่ต้องตายไปสู้เพื่อเซิ่งหมิงเพื่อชำระความอัปยศอดสูมาแปดร้อยปีที่แล้วให้หมดสิ้นไป จางลั่วเฉินใช้มือข้างหนึ่งถือธงสงครามเซิ่งหมิงเอาไว้และใช้มืออีกข้างหนึ่งถือกระบี่โบราณเฉินหยวนเอาไว้และพุ่งเข้าไปด้านหน้าด้วยความเร็วสูงสุดราวกับเป็นลูกศรที่แหลมคมพริบตาเดียวเลือดสดๆก็สาดกระเซ็นเต็มไปท้องฟ้า เขาเข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับว่าต้องการที่จะสะสางความแค้นที่เขาสั่งสมมานานเนิ่น ผู้ราชาจันทาโลหิตอาเลอร์มาวานอนและมามังกรเกลือนสวรรค์ตามหลังจางลั่วเฉินไปติดๆทำให้ราชสำนักที่พุ่งเข้ามาจากทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังและด้านบนถูกฆ่าตายจนกลายเป็นหมอกโลหิตไปทั้งหมด เจ้าก็คือราชทายาทแห่งเซิ่งหมิงคนนั้นข้าจะปลิดชีวิตของเจ้าเอง ชายชราที่มีพลังขั้นเซียนระดับสัจจะคนหนึ่งพุ่งออกมาจากวังหลิงเซียวเทียน ฝ่าเท้าของเขากระทืบลงไปที่พื้นก่อให้เกิดพลังที่แข็งแกร่งมากพุ่งออกไป ทำให้จางลั่วเฉินเข้าไปอยู่ในอาณาเขตการต่อสู้ของเขา เนื่องจากจักรพรรดิหญิงไม่มีผู้สืบเชื้อสายวังหลิงเซียวเทียนก็คือกองกำลังเสริมที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศศูนย์กลางที่หนึ่ง เบื้องหลังของพวกเขาน่ากลัวเป็นอย่างมากมีจอมยุทธเผ่ามนุษย์ที่ร้ายกาจจำนวนมากยินยอมที่จะเข้าเป็นฝ่ายเดียวกับวังหลิงเซียวเทียน ชายชราคนนี้ก็คือหนึ่งในนั้น เขาฝึกฝนมามากกว่าห้าร้อยปีแล้วเป็นบุคคลที่สามารถเทียบเคียงผู้นำเซียนแห่งตระกูลในยุคอารยธรรมโบราณกลางได้ ลำพังแค่ตัวเจ้ายังไม่คู่ควรพอตายซะเถอะ จางลั่วเฉินในตอนนี้มีจิตใจต่อสู้ที่เดือดพล่านเขาแสดงเขตแดนกาลเวลาเขตแดนมิติและเขตแดนกระบี่มาพร้อมกัน เขตแดนทั้งสามทำให้ชายชราขั้นเซียนระดับสัจจะคนนั้นถูกตึงเอาไว้กับที่ ตุ้ม จางลั่วเฉินส่งปราณเข้าไปในกระบี่โบราณเฉินหยวนและเขาก็แสดงสำนึกกระบี่ของกระบี่ที่เจ็ดออกมา จากนั้นเขาก็ฟันกระบี่ออกไปสามสิบกว่าครั้งต่อเนื่องกันอย่างบ้าคลั่ง ทำให้ชายชราคนนั้นล่าถอยออกไป และกลักเลือดออกมา สุดท้ายแล้วจางลั่วเฉินก็ฟันกระบี่ไปที่ต้นกำเนิดเซียนและทะเลปราณของเขาทำให้เขาตายลงทันที เลือดของเซียนระดับสัจจะสีแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วผมและเสื้อผ้าของจางลั่วเฉิน ข้า จางลั่วเฉินตะโกน และเขาใช้ธงสงครามตึงร่างและวิญญาณของชายชราขั้นเซียนระดับสัจจะคนนั้นเอาไว้และเขาก็ฟันกระบี่ออกไปและมุ่งหน้าเดินต่อไปเรื่อยๆ บนร่างกายของเขามีพลังอำนาจแห่งผู้นำโลกแผ่กระจายออกมา และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ